ครับสวัสดีครับ 안녕하세요 안녕하세요
แต่ชอบมากเลยอ่ะเห็นโค้ชเชแบบนี้แล้วคือแบบ
แต่งตัวสบายๆนี่แหละ
โอป้า โค้ชเชพูดไทยเก่งไม่เก่งเรามีเกมให้ทดสอบ
ฮะทดสอบอีกแล้วเหรอ เอาง่ายๆเลยนะ
เอาง่ายๆก่อนนะกล้วยอบเนยโรยเกลือ
ตรงไหนที่เรียกว่าง่าย เรื่องเขาเจ้าถามว่าตรงยัง
ตงยางครับชื่อบริษัทก็
ออกเสียงว่าอะไรฮะภาษาเกาหลี
ทงยางครับ
นี่
ทงยาง
ตรงแล้ว โอ้ย
ทำไมวะอ๋อ
อ๋อเข้าใจเลยเข้าใจเลยถ้าเป็นนี้ก็ไม่ใช่ตรงเนี้ย
ต้องซ้ายหน่อย
ตรง อันนี้ ตรงเนี้ย
ตรงแล้ว
ตรงแล้วตรงแล้ว